สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพามา ดูวิธีการชำไหลสตรอเบอรี่กันนะคะ อันนี้เราเตรียม กระถางเล็กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนที่ต้องการขยายสตรอเบอรี่นะคะ ยังทำไม่เป็นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการชำไหลให้นะคะ อันนี้เป็นกระถางไซส์ 2.5 นิ้วนะคะ ก็ทำไมถึงเราต้องใช้ 2.5 นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กระถางใหญ่คือมันจะเกะกะ ในการวางนะคะ เพราะว่ามันก็คือจะสามารถวางได้น้อยนะคะ เพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันออกมา 2 3 4 ไหลเลยนะคะ ถ้าเราเอากระถางใหญ่ไปวาง มันก็จะวางได้น้อยนะคะ พื้นที่มีจำกัดนะคะ ตรงนี้เราใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกับ ดิน แล้วก็ จะมีปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ มูลสุกรนี่นะคะ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ที่เรากำลังทำนะคะ เอาไว้ใส่สตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ AF นะคะ พันธุ์อเมริกา นี่นะคะ นี่นะคะ เรากำลัง เริ่มทำนะคะ จะทำเอาไว้ใส่สตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าที่สวนของเรานี่คือปลอด สารเคมี เราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีสารเคมีเนี่ย มันจะเป็นสารเคมีตกค้างในดินนะคะ ซึ่งเวลาเรา ไปทำสวนหรืออะไร คือมันก็คือจะตกค้างในดินค่ะ มันอาจจะมีพิษในดิน หรือว่าพวกมือเรา ที่ไปจับไปอะไรอาจจะได้รับสารเคมีด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ จากมูลไส้เดือนนี้ค่ะ อันนี้ตรงนี้เราจะเอามาผสมกับดินของเราด้วยนะคะ แล้วก็ ตักน้ำให้แม่หน่อย เอาน้ำตักมาตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาน้ำนะคะ มาลด กลางคืน กลางวันเนี่ยคือเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะไส้เดือนแล้วก็ กลางคืนเนี่ยเขาจะออกมานะออกมาหาอาหาร อันนี้เราเอาเศษผักเศษหญ้าที่อยู่ในสวนนะคะ มาให้กับเขากินค่ะ อันนี้น้ำนะคะ เราก็คือวันหนึ่งเราก็จะลด ฝาลูก ฝาหล่นแล้วไม่เป็นไรนี่นะคะ เราก็คือจะลด ให้มันชุ่มนะคะ แล้วน้ำมันก็คือจะหล่น น้ำก็คือจะตกลงมาตรงนี้นะคะ เราจะมีถังรองน้ำนะคะ เอาไว้ไปทำปุ๋ยนะคะพ่อค่ะ อันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ใช้นี้ รองน้ำก่อนค่ะ อันนี้เป็นน้ำปุ๋ยนะคะ เป็นน้ำ ปุ๋ยอินทรีย์ของเรานะคะ ใช่ คือมันเป็นน้ำไส้เดือน แล้วก็ตรงนี้มันเป็นปุ๋ยทั้งหมด ตัวนี้คือเป็น มูลวัวนะ ซึ่งเราหมักไว้ แล้วก็จะมีพวกขุยมะพร้าวนะคะ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยได้ดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอามาผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำเอามาลด ดิน ที่เราจะเอาไป อันนี้ให้ชุ่มนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็ควรจะลดให้ชุ่มไว้ก่อนนะคะ ลดให้ชุ่มไว้ก่อนเวลาเราไปชำมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้องลดให้ชุ่มนะคะดิน นี่นะคะ จริงๆลดทิ้งไว้สักวันสองวันนะคะลดแล้วก็ลดเช้าเย็นสักวันสองวันแล้วก็เอาไปชำแบบนั้นก็คือจะดีมาก อันนี้ยังไม่ได้ลดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นน้ำปุ๋ยเนาะจากมูลไส้เดือน ทีนี้เราก็มีกระถางนี้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวผสมกับ ดินนะคะ
ไอโอ้ไม้มันสอง
ดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมไม้ไว้นะคะเป็นไม้ แบบนี้นะคะเอาไว้ ยึดนะคะเอาไว้ยึดไหลสตรอเบอรี่ วันนี้พา เด็กๆมาชำมาเร็วมาแม่จะบอกตรงนี้ให้ นี่นะคะ มาเร็วมาดูค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นยูกินะคะ เดี๋ยวจะพามาชำยูกิกันนะคะ ว่าแบบไหนชำได้ชำไม่ได้ค่ะเร็วมาดูตัวไหนชำได้ชำไม่ได้มาดูเร็วค่ะ ระวังเหยียบตรงนี้ค่ะค่ะมาดู นี่นะคะ ถ้าเกิดเราใช้กระถางใหญ่มากนะคะแล้วก็จะวางตรงกระถางตรงนี้ไม่ได้นะคะเราต้องใช้กระถางเล็กนะคะ คือ สังเกตนะคะตรง รากอันนี้คือที่ไหลที่เขายื่นออกมานะคะ ตรงเนี้ยคือเขาจะมีติ่งเห็นไหมคะมันจะมีราก เริ่มงอกออกมาแล้วตรงนี้เราสามารถใช้ชำได้และตัวไหนชำไม่ได้ ชำไม่ได้คือแบบนี้ค่ะอันนี้ยังไม่มีรากออกมานะคะ
อันนี้ก็ทำไม่ได้
ยังไม่มีรากออกมานะคะชำไม่ได้ แบบนี้ชำได้นะคะ เอากระถางมาหนึ่งอันค่ะ ขอกระถางหน่อยค่ะกระถางเล็ก ไม่เอาค่ะเอาที่รดน้ำเรียบร้อยแล้วตัวนี้ยังไม่ได้รดน้ำเอาตัวที่รดน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะที่รดน้ำเมื่อกี้นี้นั่นแหละค่ะ ไม่รดน้ำไม่ได้นะคะต้องรดน้ำให้เขาชุ่มก่อนเราจะวางในกระถางนี้เลยนะคะเพื่ออะไรเดี๋ยวนะคะเพื่ออะไรเราจะวางตรงนี้เพื่อที่พอรากนะคะรากเขาเดินไปจนเต็มแล้วรากเขายังสามารถหาอาหารได้อยู่และจะทำให้ไหลของเราคือ มันไม่เหี่ยวนะคะมันสามารถเจริญเติบโตได้เพราะว่ามันยังมีดินในกระถางนี้กินนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดเราวางกับพื้นนะคะที่เป็นอย่างเงี้ย พอรากเขาเต็มและรากเขายื่นออกมาแล้วคือรากเขาจะไม่สามารถออกไปหาอาหารได้อีกนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้นะคะข้างกระถางใหญ่ เสร็จแล้ว เราจะวางไหลไว้แบบนี้นะคะ อ่ะเอาไม้มาลูกเอาไม้มาทำยังไงคะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะคะ ยึดไว้นะคะเอาไม้มาให้แม่หน่อยสิแม่จะทำให้ ลูกค้าดู นี่นะคะเป็นไม้แบบนี้นะคะเราก็หักครึ่งนะคะเราตัดให้มันแหลมๆนิดนึงนะคะแล้วก็หักครึ่งตรงนี้ ต้องเป็นไม้เหนียวนิดนึงอย่างนี้นะคะแล้วก็เอามายึดไว้ นี่นะคะ มายึดตรง ยึดไว้นะคะเขาก็จะไม่ขยับนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ เราก็รดน้ำปกติเขาก็เจริญเติบโตอยู่ตรงนี้นะคะพอรากเขาเต็มนะคะ วิธีการสังเกตนะคะเราก็จะมาดูตรงรากนะคะเดี๋ยวดูตรงนี้ที่ชำไว้อันนี้ที่ต้นเราชำไว้นะคะแล้วก็มาสังเกตนี่ค่ะรากเริ่มงอกออกมาแล้วเห็นไหมคะที่ขาวๆนะคะ แต่ว่าตรงนี้ยังตัดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันรากเขายังอ่อนเกินไปนะคะต้องให้รากเขาเป็นอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์นะ 2-3 สัปดาห์เราก็มาดูนะคะวิธีการก็คือว่าตัดได้หรือยังไม่ใช่ว่าชำแล้วตัดได้เลยนะคะเราต้องมาดูก่อนรากเขาเป็นสีน้ำตาลหรือยังนะคะถ้างอกเป็นสีน้ำตาลแล้ว เยอะเต็มนี้แล้วก็คือเขาแต่ว่าคือเขายังไม่เขาจะไม่ตายนะคะเพราะเขาจะหาอาหารในกระถางแม่กินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราวางไว้ในที่ ไม่มีดินนะคะเขาก็คือจะหาอาหารไม่ได้เขาต้นเขาก็จะไม่เจริญเติบโตตัวนี้เขาสามารถเจริญเติบโตได้ไปเรื่อยๆนะคะพอเราจะตัดรากเป็นสีน้ำตาลปุ๊บเราก็ ตัดออกจากต้นแม่เลยนะคะแล้วก็ไปชำต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้รากเขาเต็มกระถางเยอะเมื่อไหร่ก็คือว่า คือมันแน่นเกินไปการระบายน้ำไม่ดีแล้วคือเขาจะเหี่ยวเฉาตายค่ะเพราะว่ารากเขาจะไปขดอยู่ตรงก้นนะคะมันเต็มเกินไปหาอาหารไม่ได้แล้วจะตายเราต้อง เอาไปปลูกนะคะเอาไปปลูกใส่กระถางใหญ่เพื่อที่จะเขาหาอาหารได้นะคะ ลูกค้าได้รับไหลไปนะคะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นกระถางไซส์เล็ก ควรจะรีบเอาลงกระถางปลูกนะคะไซส์ ตั้งแต่4 นิ้ว 5 นิ้วคือตอนยังเล็กๆเนี่ย ใช้4 นิ้วขึ้นไปได้ค่ะ แต่ว่าคือพอถ้าเกิดไซส์4 นิ้วปุ๊บ สักพักหนึ่งรากเขาจะเต็มเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ให้กับเขานะคะ ดินปลูกก็คือใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวแล้วก็ เป็นเก็บเก่าก็ได้แล้วก็ผสมกับดินร่วนปนทรายที่สามารถระบายน้ำดีๆดินเหนียวไม่เอานะคะใช้ไม่ได้ดินเหนียวต้องใช้ดินที่ร่วนซุยนะคะสามารถรากเขาหาอาหารได้อย่างเต็มที่นะคะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ สั่งเข้ามาในไลน์แล้วก็ในเพจนะคะขอบพระคุณมากนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะในการชำไหลสามารถเอาไปใช้ได้ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ โอเคคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ